คอมบูชา ชาหมักใบหม่อน จุลินทรีย์สายพันธุ์ดี ความซ่าละมุนที่คุณสัมผัสได้ ผลิตโดย วิสาหกิจชุมชนเกษตรยั่งยืน บ้านวันดินเหนียว ชาหมักใบหม่อน เป็นเครื่องดื่มที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านมะเร็ง เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ มีทั้งแบบบรรจุขวดพร้อมดื่ม และแบบชงสำหรับวันสบายๆ สนใจสั่งซื้อได้ที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรยั่งยืนบ้านวังดินเหนียว อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก โทร 088-556-4691 เพจ บ้านสวนพอดีบายครูดีม
สนับสนุนโดย จังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก